ว่าอภิชฌา องค์ของอภิชฌาท่านบอกว่ามีสององค์ใช่ไหมคะ
ครับ
มาดูด้วยกันนะ ประพันดัง ทรัพย์สมบัติของผู้อื่น อันนี้เขียนไปด้วยนะคะว่าเป็นปัจจัยสี่นะ ปัจจัยสี่ก็มีอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนะคะ ปัจจัยสี่ทั้งหลาย ถ้าถามว่ามีเงินมีทองด้วยได้ไหมได้นะคะ
ครับ
เป็นของกินของใช้เขาได้ทุกอย่างเลย เป็นผลิตผลที่อยู่ในไร่ในนาในสวนได้หมดเลยนะคะ
ครับ
ทรัพย์สมบัติ อัตโนปริณามะนัง มีจิตคิดให้เป็นของตนเอง อันนี้เป็นเจตนาเจตสิกนะ คิดถึงสิ่งนั้นก็เรียกว่ามโนพจน์ มโนภาพนะคะ แล้วก็มีมโนทุจริตตามมา มโนพจน์ก็คือมีคำพูดที่อยู่ในใจว่าฉันอยากได้ของผู้นั้นผู้นั้นอย่างเงี้ยนะ เขาเรียกว่ามโนพจน์ มีมโนภาพก็คือมีสิ่งที่อยากได้นั่นน่ะเป็นภาพปรากฏทางใจ เป็นบัญญัติธรรมารมณ์นะ เป็นอารมณ์ที่เกิดทางใจ แล้วมีมโนทุจริตเกิดขึ้นมาก็คือเป็นการคิดที่ผิด มีความเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นแบบผิดๆนะคะ เพราะฉะนั้นองค์แห่งอภิชฌาท่านแสดงไว้สองอย่างก็คือ ประพันดังทรัพย์สมบัติของผู้อื่น อันเนี้ยอย่างหนึ่ง อัตโนปริณามะนัง มีจิตคิดให้เป็นของของตน อันนี้อย่างหนึ่ง เราสังเกตคำว่าจิตนะคะ ตรงนี้มีเจตนาเจตสิกที่เป็นพวกอภิชฌานะคะ แทรกอยู่ในนี้ด้วย เจตนาเจตสิกมีโลภะไปเกิดกับโลภะ เป็นมโนพจน์ มโนภาพ และเป็นมโนทุจริตอยู่ในนี้นะคะ
ครับ
เข้าใจนะคะ ใครไม่ทันมั่งคะ ในองค์ที่หนึ่งกล่าวว่าประพันดังทรัพย์สมบัติของผู้อื่นนั้น ในที่นี้มุ่งหมายเอาอวิญญาณกทรัพย์ทั้งหมด ก็คือทรัพย์สมบัติที่ไม่มีใจครอง และสวิญญาณกทรัพย์คือทรัพย์ที่มีใจครอง ก็คือมีวิญญาณทั้งหลาย ที่เป็นพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆ มนุษย์ที่เป็นทาสีทาสาก็คือทาสหญิงทาสชาย หญิงที่มีสามีคู่มั่นเท่านั้นนะ พวกนี้นะ ก็คือหมายความว่าจะไปเอาของของเขาที่ มีเจ้าของนะ มีเจ้าของ สิ่งที่นอกจากนี้ไม่จัดว่าเป็นประพันดัง ฉะนั้นหญิง8จำพวก อันนี้เอาพวกที่เป็นพวกกาเมเอามาเสริมตรงนี้นะ หญิง8จำพวกมีมาตุรักขิตาเป็นต้นก็คือเด็กคนนั้นเนี่ย หรือว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยยังมีพ่อมีแม่ดูแลอยู่เป็นต้น
ครับครับ
จนถึงธรรมรักขิตาก็อย่างแม่ชีนะ
ครับ
แม่ชีเนี่ยมีธรรมรักขิตา ก็มุ่งหมายถึงว่ามีธรรมรักษา เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
มีธรรมรักษา ถ้าชายคนใดเกิดความพอใจคิดอยากได้มาเป็นภรรยาของตนแล้ว คิดก็คืออภิชฌา เป็นตัวโลภะ เป็นตัวเพ่งอยากได้
ครับ
ความนึกคิดเช่นนี้ ท่านบอกว่าไม่จัดเป็นอภิชฌาทุจริต อันหนึ่งโดยโสริยมานพที่คิดเป็นอกุศลต่อพระมหากัจจยนะ โดยที่คิดว่าถ้าพระองค์เนี้ยได้มาเป็นภรรยาของเรา หรือภรรยาของเราเนี่ยมีรูปร่างเหมือนพระองค์นี้ แล้วก็จะดีมากๆ เมื่อโสริยมานพคิดเป็นอกุศลเช่นนี้แล้ว เพศชายของโสริย มานพก็หายไป กลายเป็นเพศหญิงมาแทน การคิดเป็นอกุศลของโสริยมานพนี้จัดเป็นอภิชฌาได้ เพ่งอยากได้เหมือนท่านค่ะ เพ่งอยากได้ท่านมาเป็นภรรยา แต่ไม่ถึงกับล่วงกรรมบท เพราะบุคคลที่โสริย มานพเพ่งอยากได้นั้นไม่จัดเป็นพวกประพันดัง
ปาระพันดังคืออะไรครับ
ก็คือทรัพย์สมบัติของผู้อื่นนะ
อ๋อ
แต่ที่ตนได้รับโทษในร่างกายเปลี่ยนเพศไป เพราะอำนาจแห่งการคิดล่วงเกิน ไม่คารวะต่อบุคคลที่เป็นขีณาสพนั่นเอง
ขีณาสพ ครับ
พระองค์นี้ท่านเป็นพระอรหันต์นะ
ขีณาสพด้วย
ท่านเป็นพระอรหันต์และท่านงามงามค่ะ
ครับ
บุญของท่านทำให้ร่างกายของท่านนี่งาม
ครับครับ
ทีนี้งดงามจนว่าผู้ชายคนหนึ่งมองเห็นแล้วแบบ อยากได้ ถ้าเป็นภรรยาของเราได้ก็ดีสิ อย่างเงี้ย แต่ผู้ชายคนนี้เนี่ย
อ๋อ
พอมาเจอนะ มันมาเจอกันด้วยอำนาจของกรรมเก่า
อ๋อใช่
มาเจอกันด้วยอำนาจของกรรมเก่าแต่การคิดใหม่เนี่ย
ครับ มันเกิดขึ้น
<laughs> มันของเป็นกรรมใหม่นะ
ครับครับ
มันเป็นของใหม่นะ ของเก่าทำให้มาเจอกัน อย่างพวกเรามาเจอกันเนี่ย คุณปุ่นรักอาจารย์ไหมคะ รักค่ะ อย่างนี้นะ <laughs> เอาพูดเองตอบเองอะ <laughs> ไม่ได้สมมุติ
<laughs>
นะ อย่างเงี้ย เห็นไหม ถ้าเกิดเรามาเจอกันเฉยๆ อย่างเงี้ย เรามาเจอกันแล้วเราเกื้อหนุนกันอีกแบบนึง มันไม่ได้เพ่งอยากได้กันและกัน ใช่ไหมล่ะ อันนี้มันก็ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่เนี่ย ผู้ชายคนเนี้ย เขาไปเหมือนกับว่าเห็นผู้ชายคนนึงเนี่ย เขาบอกว่า โอ้โห สวยจังเลย อย่างเงี้ยนะ ถ้าได้คนคนนี้มาเป็นภรรยาก็ดีสิหรือว่าภรรยาของเราที่บ้านน่ะ
อืม
เหมือนผู้ชายคนนี้ก็ดีสิ ผิวพรรณงดงามผ่องใส
อืม
นี่เนื้อนี่ละเอียด ผิวละเอียดอะค่ะ งามงามอย่างเงี้ย ผ่องขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย เหมือนเราอะไปเจอใครเนี่ย เราก็จะมองเนาะ เออ ทำไมเขา ไม่เหมือนเรา
สูงโปร่งอย่างนี้
ไม่ใช่
<laughs> หักมุมเลยหักมุม <laughs> สติมาเลย
หักมุมสิหักมุม อุ้ยตายแล้วคนคนนี้เนี่ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอประหลาดจังไม่เหมือนเรา
อ๋อ
คือเราเนี่ย ต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นตัวประหลาดหรือเปล่า ไม่ใช่เขาประหลาดนะ นะ อันนี้เนาะท่านก็กล่าวไว้ว่า ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของพันดะ ก็คือทรัพย์สมบัตินะคะ
ครับผมจบ
เราต้องเข้าใจ อยากจบแล้วใช่ไหมล่ะ
อันนี้จบแล้วต่อพยาบาทต่อเลยครับ
<laughs> จบแล้ว ท่านใดนะ อันนี้เป็นธรรมเนียมนะ เป็นธรรมเนียมของผู้ที่ให้ นะ หลังจากให้แล้วก็ต้องถามว่า มีสิ่งใดหรือที่ท่านทั้งหลาย จะต้องถาม ฟังคิดถามเขียน ฟังเสร็จคิดตาม แล้วก็จะต้องมีคำถามไหมอย่างเงี้ยนะ
ไม่มีคำถามเข้าใจ
เข้าใจดีเพราะฟังไปด้วยคิดไปด้วย
เป็นด่านที่สองแล้ว ใช่
ก็เลยเข้าใจไปด้วย
ครับ
เลยไม่ต้องมีคำถาม
ใช่
<laughs> จบนะ ต่อไปหัวข้อพยาบาทเอาแล้ว
พยาบาท
อันนี้ก็เป็นทางใจ
พยาปาทะ
พยาปาทะนะยา พอพานอ่านนิดเดียวนะเพราะพอพานไม่มี
พยา
ยา
สระอะนะจ๊ะ
ยา
ยา เป็นวิอาปุพพะปทะธาตุแสดงวจนัตถะว่ายาปัจฉติหิตะสุขังเอเตนาติยาปาโท ประโยชน์และความสุข ย่อมเสียหายไป ด้วยโทสะนี้ฉะนั้นโทสะนี้จึงชื่อว่าพยาบาท ประโยชน์และความสุขความสุขตรงนี้เป็นความสุขที่ได้เกิดเป็นมนุษย์เทวดาก็ได้นะเนี่ยประโยชน์อะ ได้อยู่ในภพภูมิที่ดีอย่างเงี้ยมันเสียไป ก็คือมีโทสะแล้วมันจะพาลงอบายไงเข้าใจใช่ไหมคะ
โมหะคองเหรอครับ
ไม่โทสะถ้าพูดถึงโทสะตรงๆเนี่ย
อ๋อครับครับครับ
ถ้าใครตายด้วยอำนาจของความโกรธณตอนนั้นอย่างเงี้ยยังจะโกรธกันอยู่อีกไหมพูดขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม
ไม่โกรธ
<laughs> เพราะความโกรธเนี่ยความเศร้าใจนิดนึงก็พาไปอบายได้ก็เสียประโยชน์ไงเข้าใจใช่ไหมคะแทนที่จะได้ไปเป็นมนุษย์ไปเป็นเทวดา ก็เสียประโยชน์จากการที่จะได้ไปเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยเป็นการเสียประโยชน์เพราะตายด้วยอำนาจของจะกุกุจจะมีโทสะมีโมหะเป็นกำลังอย่างเงี้ยนะเจตนาเจตสิกก็เป็นชนกกรรมพาไปสิใช่ไหมอธิบายว่าความโกรธความไม่พอใจที่เป็นไปตามธรรมดานั้นยังไม่จัดเข้าเป็นมโนทุจริตเป็นเพียงพยาบาทกายคันถะเท่านั้นเรียกพยาปาทะกายคันถะเคยได้ยินคำนี้ไหมคะไม่เคยเลยเหรอคะ
พยาปาทะกายคันถะ
พยาปายะกายคันถะพยาปาทะมโนทุจริตอะ
แปลว่าอะไรครับอาจารย์
นี่ไงคะก็คือโทสะพยาบาท
พยาปาทะมโนทุจริต
ที่เป็นมโนทุจริตนะเป็นโทสะอย่างหยาบมาก มีอาการมุ่งร้ายต่อผู้อื่น มีความปรารถนาทำลายประโยชน์และความสุขของผู้อื่นให้เสียหายไปเช่น เมื่อมีความโกรธผู้ใด ก็คิดในใจว่าจะทำอย่างไรดีที่จะทำให้ผู้นั้นพินาศเสียหายล่มจมแช่งชักหักกระดูกให้เสียหายต่างๆ
ฮะ
โทสะชนิดนี้จัดเป็น
มีหักกระดูกเลยเหรอ
<laughs> ยาปาทะมโนทุจริต
หนักยิ่งกว่าพยาปาทะอีกนะ นะคะอาจารย์
<laughs> ก็โทสะสามารถหักกระดูกได้นะ
เคยเห็นหมด
เนาะ
แช่งชักหักกระดูกข้างในข้างใน
โอ้ แรง
เออ
พยาปาทะโทสะ
แช่งเสร็จแล้วก็ชักมาไง
เออหักเปาะเลย
อาจจะชักอาวุธก็ได้ใช่ไหม
อ่า ครับ
ทำได้ทุกอย่าง
ความโกรธความไม่พอใจ
หักกระดูกของผู้นั้นโดยการที่ตัดเป็นท่อนๆได้ไหมอ่ะ
ที่เป็น
ได้ทุกอย่างเลย
โอ้โหหรือว่านะไปทุบไปตีเขาจนกระทั่งกระดูกเขาหักได้ไหม
ได้
นี่แหละแช่งเสร็จแล้วชักเขามาเอากระดูกเขาหัก <laughs> แช่งชักหักกระดูก
ร้ายยิ่งกว่าพยาบาทะ นี่ เกิดมโนใจ
อันนี้เป็นพยาปาทะกายคันถะเป็นเรื่องของการคิดทุจริตค่ะเป็นทางใจ นะคะเป็นคันถะ
อืม
คันถะเกี่ยวคล้องให้หมองมัวคันถะเนี่ยนะมันเป็นตัวเกี่ยวตัวคล้องท่านอุปมาเหมือนโซ่ค่ะ โซ่ที่แบบคล้องกันไว้อะนั่นแหละ เรียกว่าคล้องระหว่างการตายกับการเกิด
อภิชฌาพยาปาทะ
คล้องระหว่าง สิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนะจากการที่จุติจิตดับปั๊บคล้องให้ไปเป็นปฏิสนธิทันทีอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
อ๋อนี่คือคันธะ
คันถะ
คันธะ
เกี่ยวคล้องให้มองมัว
อืม
คันถะเกี่ยวคล้องให้มองมัว ที่บอกมองมัวเพราะว่าไปอบายค่ะเป็นมโนทุจริตอย่างหนึ่ง เป็นเรื่องของ เป็นความหยาบจากใจอันเนี้ยเป็นการแช่งพยาปาทะกายคันถะพยาปาทะมโนทุจริตมีสองอย่าง
เนี่ยนะที่เรียกว่าคันธะ
มีสองอย่างใช่ค่ะ
คันธะองค์สอง
คันถะสองแบบ องค์แห่งพยาบาทท่านแสดงไว้สองอย่างคือพระสัตโต สัตตัดเนี่ยผู้อื่นใช่ไหมคะเป็นพวกสัตว์ต่างๆเข้าใจนะฮะ
อ่ะ
เป็นพวกสัตว์ต่างๆวินาศจินตาคิดให้ความเสียหายเกิดขึ้น เนี่ยเจตนาเจตสิกอยู่ตรงข้อนี้นะเจตนาเจตสิกค่ะซึ่งเป็นตัวชนะกรรมอะนะ ซึ่งเป็นตัวกรรม
ทำให้
เป็นตัวกรรมสะสมตัวกรรมมัชฌิมโพชั้นหน้าเนี่ย พวกเราจะได้เจอเจตนาเจตสิกอีกชื่อหนึ่งนะ เขาชื่อว่านานัคคณิกะกรรมปัจจัย ชื่อเขาเพราะไหม
อืม
ยาวเชียว
นานัคคณิกะกรรมปัจจัยเป็นเรื่องของการสะสมเจตนาเจตสิกเป็นตัวกรรมอันนี้ก็คือให้เรารู้ว่าถ้าเราจะพยาบาทใครเอาตัวเราเป็นที่ประมาณก่อนมาย้อนกลับมาที่ใกล้ๆตัวเองมันจะได้เห็นภาพถ้าตัวเรานี้นะมีเจตนาที่จะทำให้คนคนนั้นอ่ะเขาเกิดความเสียหายเพราะว่าเราแช่งเขาไว้ในใจเข้าใจไหมฮะ
เจตนา
อืมครับครับ
เราโกรธเราเกลียดเขาแช่งให้เขาแบบล่มจม
ครับ ครับ
แช่งให้เขาเสียหายทุกอย่างเลย ให้ไม่ต้องมีอะไรนะบ้านช่องห้องหับญาติพี่น้องให้เขาเสียหายทุกอย่างเลย ก็หมายความว่าใจของเราเป็นข้อที่สองในนี้นะ
ฮะ
ผู้อื่นเป็นข้อที่หนึ่ง
อืม
มีผู้อื่นแล้วก็มีใจของเรานะคะ มีผู้อื่นที่เราจะต้องแช่งเขาอ่ะ
ครับ
มีพยาบาทเขาเรียกว่าเพ่งโทษ อันแรกอภิชฌาเพ่งอยากได้ อันที่สองเนี่ยเพ่งโทษ เพ่งที่จะเอาโทษให้เขา
อืม
นะเอาสิ่งที่ไม่ดีให้เขาอะ
เพ่งโทษ
เข้าใจไหมคะ เพ่งอยากได้กับเพ่งโทษมีเพ่งสองเพ่งทางใจ เป็นมโนทุจริตนะคะตั้งแต่เราคุยกันมาเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะอาจารย์ว่า
เนี่ยอันเนี้ยน่ากลัวที่สุดเลย
เนี่ยน่ากลัวที่สุดเลยโอ้หน้าคุณจริงจังมากเลยอ่ะ
สองข้อเนี่ย
อื
มันเกิดจริงๆอ่ะจริงๆอะนะมันน่ากลัวที่สุดเลยนะ
น่ากลัวที่สุด ทำไมถึงน่ากลัวคะคุณพรขา เพราะอะไรจึงน่ากลัว เพราะว่ามันเกิดทางใจ แล้วมันก็จะส่งออกมาทางกายวาจาใช่ไหม
ออกทางกายด้วยและทางกระทำด้วยกับกระทำ
เพราะว่าถ้าหากใจอ่ะ ใจคิดดี กายวาจามันก็ต้องทำดี พูดดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อใจคิดไม่ดีนะ กายวาจามันก็ไม่ดีไปตามใจใช่ไหมล่ะ เนี่ย ทางใจมันสำคัญ
มันทำทุก
และที่สำคัญก็คือว่านอกจากพยาบาทแล้ว สุดท้ายเป็นมโนทุจริตนี่ไง มิจฉาทิฏฐิ
พอ
จำหลักให้ดีนะ
พอ
ว่าถ้าเราจะไปพยาบาทใครเนี่ย หรือว่าใครพยาบาทเราเนี่ยมันมีสององค์ เราจับองค์ให้ได้ เมื่อเราจับองค์ได้แล้ว บุคคลนั้นต้องเกิดความเสียหายด้วยนะ ผู้ที่เราจะไปเพ่งโทษเขาต้องเสียหายด้วย อันนี้มันจะทำให้ครบองค์กรรมบทเข้าใจไหม มันจะทำให้เราเนี่ยไปอบายภูมิได้
อืม
ความโกรธเนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่ความโกรธที่แบบเก็บในใจ ความโกรธที่เก็บอยู่ในใจเรียกว่าปริยุทธานกิเลสก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ถามว่าความโกรธเป็นอนุสัยไหม เป็นโทสานุสัย เป็นอนุสัย มันอยู่ในขันธสันดานอยู่แล้วเข้าใจใช่ไหมคะ โทสะอยู่ในขันธสันดานอยู่แล้วนอนเนื่องอยู่เรียกว่าอนุสัย เมื่อโทสะมีเหตุมีปัจจัยให้เกิดเขาก็เกิดขึ้นมาเป็นปริยุทธานกิเลส กิเลสตัวนี้เร่าร้อนขึ้นมา พร้อมที่จะทำกรรมก็คือมีเจตนาเจตสิกเกิดกับเขาด้วย ก็ไปทำกรรมทางใจ เป็นมโนทุจริตขึ้นมา เข้าใจนะคะ
แล้วก็มาก่อให้เกิดทางกาย
ก็นี่ไงคะ ทางใจเนี่ยมันก็ต้องพุ่งออกมาทางกายวาจา แต่การที่กายวาจาจะออกขึ้นมาได้เนี่ยถามว่า ตัวโทสะเนี่ยเกิดครั้งเดียวไหม
ครั้งเดียวเกิด
ในวิถีจิตหนึ่งวิถีเนี่ยชวนะที่เกิด7ขณะเนี่ย
เกิด
โทสะเกิด7ครั้งเลยใช่ไหม
ใช่
และโทสะต้องแบ่งแยกว่าดวงที่1หรือดวงที่2ใช่ไหม
ใช่
สมมุติเราตัวเราเองเนี่ย มีการที่จะต้องคิดที่อยากได้ของ คืออยากจะให้เขาล่มจมด้วยตัวของเราเองก็เป็นอสังขาริกถูกไหม เราชวนตัวเราเองแล้วมีความเข้มแข็งมากเลยนะ ใจของเราอ่ะ เราคิดดูดีๆนะว่า วิตกเจตสิกทำงานตลอดเวลายกจิตขึ้นสู่บุคคลผู้ที่จะต้องถูกลงโทษอ่ะ ด้วยใจของเราที่เป็นโทษอ่ะ ใจเราที่มีโทษอยู่ตอนเนี้ย โทษกำลังเกิดกับใจเราอยู่ แต่ มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเรียกเป็นปริยุทธานกิเลสละ และถ้าว่าโดยทุจริตเขาเป็นมโนทุจริตละ เข้าใจใช่ไหมคะ
ใช่
ว่าโดยการเพ่งโทษให้ผู้อื่น ต้องได้รับความเสียหายเนี่ย ตอนนี้เนี่ยกรรมเกิดในใจละ เจตนาเจตสิกเกิดกับโทสะมูลจิตดวงที่1อย่างเงี้ยนะ เป็นอสังขาริก ถ้าเราคิดให้ดีว่าโทสะเนี่ยมันให้โทษหรือให้คุณ ถ้าเกิดว่าเขามีคุณเขาคงพาไปขึ้นไปเป็นมนุษย์เทวดา ถ้าเขามีคุณจริงๆนะ เขามีในรูปแบบของการที่ว่าจะต้องนำเขามาเป็นฐานในการกำหนดรู้ ฐานในการระลึกรู้ นั้นเขาสามารถเป็นฐานได้ เขาเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน